อันนี้ลูกปลาเอาไปปล่อยเนาะ ขายถุงเท่าใดนี่ ถุงซาวห้าพัน โอ้อยู่นี่มีเต่าน้อยพร้อม วันศีลบ่ เพิ่นขายดอกไม้พร้อมเนาะ สบายดีท่านผู้ชมพบกับ Terry Adventure มื้อนี้เราอยู่ที่เมืองสังทอง ตอนนี้เรามาฮอดที่ตลาดแคมทางแห่งหนึ่งเนาะบ่รู้ว่าบ้านใดนี่ เดี๋ยวเราเข้าไปสอบถาม สบายดี อันนี้บ้านหยังเกาะ
อ่ะ บ้านหอม
ห้วยน้ำใส
บ้านห้วยห้อม
บ้าน บ้านห้วยห้อม เมือง เมืองศรีโคตร โอ้ยังเป็นเมืองศรีโคตรอยู่อ่ะ อันนี้เพิ่นขายนกเนาะ
อ่ะแกมานี่แกมานี่
หาไปเลย ขายจั่งใดนก
แกละมันท้องที่คู่หนึ่งสามสิบไอ้
เอออะไรเป็นครู ซื้อไปปล่อยบ่
เอาไปปล่อย
ซื้อไปปล่อยนี่เนาะ
ปล่อยปล่อยยืมปล่อยนี่ก็ได้เพราะว่ามันเป็นปลาปล่อยมันเข้าไปก็ดีอย่างหนึ่งได้บุญอีก
เออ เออ
ได้บุญได้โชคได้ลาภ
เฮ้ย ตัวตัวนี้นกกระจิบ
อันนี้นกกระจิบนี่นกกระจอก
เออ ตัวนี้กระจิบอ่ะ
เป็นแล้ว
นี่กระจอก นกกระจิบกับนกกระจอก
ลองมาปล่อยสักครู่บอ
ก่อนเด้อแป๊บหนึ่งเดี๋ยว เออ นกกระจอกเนาะ บ้านข้อยเอิ้นนกกระจิบซั้นดอก มันคล้ายๆกันเนาะ คล้ายๆกัน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อ ถ่ายรูปก่อน ตอนนี้ตะเว็นกำลังสิตกดินเนาะ กำลังสวยงามเลย บรรยากาศยามแลง โอ้อยู่นี่ร้านนี้เพิ่นก็ขายนกอีก นกกระจิบ นกกระจอก
สบายดี
<laughs> สบายดี ขายดอกไม้พร้อมเนาะ
โดย
ขายเทียนพร้อม โอ้ร้านนี้ขาย ขายกบ ขายเอี่ยน ขายปลา อ้า กบ อันนี้เอี่ยนเนาะ เอี่ยนอันนี้ อันนี้ลูกปลาเอาไปปล่อยเนาะ
แม่น
ขายถุงเท่าใดนี่ ถุงซาวห้าพัน โอ้อยู่นี่มีเต่าน้อยพร้อม มีเต่าน้อยพร้อม วันศีลบ่ เพิ่นขายดอกไม้พร้อมเนาะ ขายดอกไม้พร้อม อันนี้ทางไปเมืองสังทองเนาะท่านผู้ชม แต่ว่ายังบ่ทันฮอดเมืองสังทองเทื่อ ยังอยู่ในเขตของเมืองศรีโคตรอยู่ ตอนนี้ตะเว็นกำลังสิตกดิน เป็นบรรยากาศที่สวยงามหลาย รถค่อนข้างหลายเนาะ รถค่อนข้างหลาย รถใหญ่เที่ยวทางหลาย โอ้ ร้านนี้ก็ขายคล้ายๆกันเนาะ มีกบมีปลาคือกัน อยู่นี่มีปลา ปลาสิแม่นปลาสวยงามบ่ เอาไปปล่อยไปเลี้ยง เอ้อ เอี้ยนนี่ซื้อไปปล่อยวะหรือซื้อไปกินนี่ สำหรับไปปล่อยวะ โอ้ เออ นี่เพิ่นขายสำหรับไปปล่อยนี่เนาะ ปล่อยกบ ปล่อยปลา ปล่อยเอี้ยน แม่นบ่ วันศีลบ่มื้อนี้ คือขายดอกไม้
มื้อธรรมดาก็ขายคือกัน
โอ้ ขาย ขายทุกมื้อเนาะ เออ ขายแบบเดียวกันเนาะ แถวนี้เนาะ
โอ้ไอโก้
พู้นเนาะตลาดเพิ่นเฮ็ดยาวไปฮอดพู้น เพิ่นขายไปฮอดพู้น เดี๋ยวเราเบิ่งอีกร้านหนึ่ง ก่อนจะเดินทางต่อไป สิมีอยู่ประมาณสิบร้านนี่แหละพี่น้อง ขายอยู่แคมทางเลยเนาะ ข้างหน้าก็สิมีวัดอีก ข้างหน้าหามีวัดเนาะ โอ้ เราละเข้าใจว่าเพิ่นขายเอาไปเฮ็ดกิน บ่แม่น อันนี้เพิ่นขายเอาไป ให้คนมาซื้อไปปล่อย ปลานี่ถุงเท่าใด ถุงซาวห้า เราถามเมื่อกี้แล้วเพิ่นว่าสำหรับเอาไปปล่อย บ่แม่นเอาไปกิน <laughs> วัดอิหยังข้างหน้านี่ อ๋อ วัดถ้ำพระ โอ้ ตะเว็นกำลังสวยงาม เนาะ คลิปนี้ก็สิเป็นคลิปสั้นๆ เอาบรรยากาศแคมทางแบบสวยๆงามๆ ให้ เอฟ ซี เราเบิ่ง เดี๋ยวเราก็สิเดินทางต่อไปที่บ่อนเป้าหมายของเรา